Ferrari คันละ ห้าสิบ ล้านมาทำอะไรที่ Racespec เดี๋ยวพี่ดรีมพาไปดู คันนี้บอกเลยนะครับเป็นรถที่พี่ดรีมคงไม่มีปัญญาซื้อเหมือนกันแล้วก็ภูมิใจมากๆที่ได้ลองขับเป็นบุญตูดมากๆเพราะว่ามีแค่ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบ คันเนาะในไทยแล้วก็ยอดจองยอดส่งมอบทั้งหมดเนี่ยไม่น่าจะเกิน สี่สิบ คันในไทยและยอดจองเต็มหมดแล้วตอนนี้ไม่สามารถจองได้แล้วนะมีตังก็ซื้อไม่ได้ครับรถรุ่นนี้ครับต้องถูกเชิญซื้อด้วยคนที่เขาเป็นเจ้าของ Ferrari Purosangue เนี่ยต้องมี Ferrari ที่บ้านเนี่ยไม่ต่ำกว่า สาม คัน เจ้าของคันนี้ก็มี Ferrari ไม่ต่ำกว่า สาม คันอีกเช่นเดียวกัน Ferrari Purosangue ครับ กับล้อ raceforged Custom Spec ครับผม สวยหล่อขึ้นเป็นกล่อง ถ้าอยากได้งานคุณภาพนะฮะ Racespec พร้อมรังสรรค์ผลงานให้ Ferrari Purosangue ยังไว้วางใจที่ Racespec เราให้เราดูแลเรื่องล้อ Forged สั่งตัด Ferrari Purosangue ครับ SUV ที่ Ferrari เขาไม่ได้เรียกว่า SUV นะแต่เป็นรถยกสูง แล้วไม่มีเรียกว่า SUV ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นรถที่ Limited Edition มาก ๆ ครับ ต้องเป็นคนที่เหลือจะจัดเท่านั้น เพราะโควต้าคันนี้ในประเทศไทยเนี่ยประมาณ สี่สิบ คัน และเต็มหมดเรียบร้อย ตอนนี้ถึงขั้นตอนการส่งมอบมาบ้างแล้วครับ ลูกค้าเราก็เป็นลูกค้า วี วี ไอ พี ของทาง Ferrari ครับ แล้ววันนี้ครับพี่ดรีมได้รับเกียรติครับได้ทำรถคันนี้อะไรทำอะไรเดี๋ยวไปดู
Ever since I was a kid, I've been legit. If I was you, I would cut up my wrist. Yeah. X O tatted all over her body, oh.
พี่เจ้าของรถเขาใจดีมากๆเลยนะฮะ นี่ นะฮะนอกเหนือจากมาแต่งรถที่เราแล้ว ยังเอาขนมมาฝากด้วยโอ้โห นะฮะ อ๋อนี่ โอ้โหประตูโคตรเท่ลืมไปว่ามี option นี้นี่ กดได้เลยไม่ต้องปิดเองนะขอบคุณมากๆครับขอบคุณขนมจากคุณพี่เจ้าของรถนะครับ น่ารักจริงๆหอมกี่โมงอย่างนี้ดีกว่าหอมกี่โมงน่ารักมากๆเลยฮะ ไปกินก่อนนะเดี๋ยวมา
Few moments later.
มาครับเตรียมตัวฮะ นี่ ล้อขนาด ยี่สิบสอง นิ้วพี่เขาจะใส่คู่กับยางเดิมเนาะสเปคที่เราทำให้เนี่ยก็เป็นสเปคที่ติดตั้งกับยางเดิมได้เลยนะฮะดำออฟเซ็ตออกมาพอสมควรนะครับกับล้อ Forged ค่าย raceforged นี่สเปคทุกอย่างจะระบุในนี้นะก็ในท้องล้อเนี่ยเราจะมีระบุด้วยว่าเป็นแบรนด์ raceforged นะครับขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะฮะออฟเซ็ต พี ซี ดี แล้วก็การ test max load นะคันนี้ test ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ กิโลส่วนคันนี้จริงๆไม่ต้องกลัวนะมีฝาด้วยฝาจะอยู่นี่นี่ฝา Ferrari เราจะติดตั้งตอนที่ใส่ลงไปในรถแล้วเพื่อป้องกันการเป็นรอยเนาะสำหรับตัว center cap ครับมันก็จะมีตัวเหมือนแม่กุญแจนะฮะกับลูกกุญแจเข้าหากันแล้วก็ตัวนี้ก็จะปิดเปิดปิดอ่า โอเค เอามาดูล้อเดิมก่อนทำไมถึงต้องเปลี่ยนนี่ พี่ก็ไม่ได้กด option มาสำหรับตัวล้อนะ เพราะว่าพี่ก็รู้สึกว่าล้อเนี่ยจะมาเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเป็น option ติดรถมา ก็ล้อก็จะเป็นสี Hyper Silver ปกติเนาะลักษณะ ห้า ก้าน เป็นก้านห้าก้านบิดนิดๆนะฮะมันก็จะดูธรรมดาธรรมดา และเลี้ยวมาที่ Racespec ก็ต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะกับล้อตัวนี้นะฮะดีไซน์ก็จะคุ้นๆตานะตอนแรกเนี่ยก็พี่เขาก็จะเลือก หลายลายอยู่ ตอนแรกก็จะมีล้อที่เป็นห้าก้านคู่ที่เป็นแบบบิดนะครับ แล้วก็มีล้อที่เป็นลักษณะแบบ นะฮะแบบเนี้ยนะ นะพี่เขาดูไปดูมาก็ชอบล้อแบบนี้นะฮะเป็นล้อลักษณะ สิบ ก้านคู่ แล้วก็มี center cap ตรงกลาง ซึ่งสีที่พี่เขาชอบเนี่ยพี่เขาบอกว่าไม่ได้อยากได้ล้อดำสีก็เลยจะเป็น matte gun metallic ซึ่งจะมีความเข้มกว่าเนาะอันนี้อาจจะเรียกว่า carbon graphite ก็ได้ แต่ว่าทาง raceforged เขาจะเรียกสีนี้ว่า matte gun metallic ความเข้มของสีเทามันมีหลายเฉดหลายเลเวลเลเวลตัวนี้จะมีความเข้ม แต่ก็ไม่ได้ถึงกับมืดซะทีเดียวครับ อยากเห็นแล้วว่าติดตั้งออกมาแล้วจะหล่อแค่ไหน
With just, with, with, just, with, just, with, with just one touch, I can with just, with, with, just, with, just, with, with just one touch, I can feel my, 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 body giving in.
โอเคครับ ตอนนี้ก็ เป็นขั้นตอนการเช็คอินนะฮะ การเช็คอินหมายถึง การที่เรามาวางของแล้วก็ถ่ายภาพของแต่งที่เราติดตั้งลงไปในรถกัน ซึ่งคันนี้ก็ติดตั้งล้อเพียงอย่างเดียวเนาะ เพราะจริงๆรถเขาสุดอยู่แล้ว ซึ่งขั้นตอนการติดตั้งรถระดับแบบซูเปอร์คาร์แบบเนี้ยหรือจริงๆรถทั่วไปก็ดูแลเหมือนกันนะ แต่ว่ารถในระดับนี้มันผิดพลาดไม่ได้แม้แต่นิดเดียวนะครับ พี่ดรีมก็ ต้องกำชับทีมงานมากๆ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการติดตั้งแต่ละอย่างว่าเราใช้ความละเอียดแค่ไหนสำหรับล้อเนี่ยมันเป็นล้อ center cap เพราะฉะนั้นการปิดเปิดก็ต้องใช้ความระมัดระวังสำหรับตัวรถเขาเนี่ยดูแก้มยาง นี่ แก้มยางค่อนข้างบางนะเพราะฉะนั้นการถอดยางเนี่ยก็เป็นขั้นตอนที่สุ่มเสี่ยงอยู่เหมือนกันว่าจะเป็นรอยหรือเปล่าเนี่ยแต่ไม่ต้องกลัวครับเครื่องไม้เครื่องมือเราทันสมัยแน่นอนเดี๋ยวเราพาไปดูขั้นตอนการติดตั้งอย่างละเอียดกันเลยนะว่า Purosangue นะฮะ SUV คันละครึ่งร้อยล้านคันนี้นะฮะซึ่งมี ตอนนี้ในไทยนะน่าจะมีประมาณสัก ยี่สิบ คัน เศรษฐีเมืองไทยเนี่ยเขาจองกันไว้สำหรับโควต้าของรถรุ่นนี้เนาะในไทยน่าจะประมาณ สี่สิบ คันนะครับแล้วก็เต็มตั้งแต่ตอนที่เขาเปิดจองนะเพื่อนถามว่ารถรุ่นนี้มันมีดีไงมีดีตรงที่รถที่ rare หายาก แล้วก็มันเป็นรถสำหรับลูกค้า วี วี ไอ พี ของ Ferrari เท่านั้นครับ
With just, with, with just, with just, with, with just one touch, I can with just, with, with just, with just, with, with just one touch, I can feel my, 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 my body giving in.
With just, with just, with just, with just one touch.
มันไม่ใช่ SUV สำหรับทุกคนครับ มันเป็น SUV สำหรับคนตังเหลือ ถ้าอยากรู้ว่าพี่ดิมขับแล้วรู้สึกยังไง เหมือนช่วงล่างเป็นเหมือนรถอะไร ก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงล่างที่ไม่ได้นุ่มนวลอะไรขนาดนั้น และก็ไม่ได้แข็งกระด้าง มันคือเครื่องยนต์ของรถซุปเปอร์คาร์ที่มันยกสูงขึ้นมานิดนึงอะ feel มันก็ไม่ได้นั่งสบายอะไรขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ลำบากจะพูดยังไงดีล่ะ ก็ Ferrari เขาทำรถรุ่นนี้มาก็สำหรับคนที่แบบ อยากจะขับรถเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ วี สิบสอง ไปได้ทุกที่ เพราะว่ารถเขาสูงนะฮะไม่ต้องมานั่งระวัง รถมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ มีเลี้ยวสี่ล้อโอ้โหเพราะฉะนั้นสมรรถนะระดับนี้เนาะเขาคงไม่ได้เซ็ตมาให้มันนุ่มมากครับ แต่มันไม่ได้แข็งนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้นุ่มอ่ะเออถ้าคาดหวังความนุ่มมันคงไม่ได้นุ่มอะไรขนาดนั้นหรอก เพราะว่ามันคือรถซูเปอร์คาร์ที่มีพละกำลัง เจ็ดร้อย กว่าแรงม้าเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นคือมันเป็นรถของคนที่ต้องการ SUV ที่บ่งบอกถึงภาพลักษณ์ของความเป็น fanboy เป็น collector นะฮะของทาง Ferrari จริงๆ
Desce, ela sobe no baile, é pressão.
โอ้โหนะฮะล้อชุดเดียวก็เฟี้ยวแล้วกับ Ferrari Purosangue ครับ กับล้อ Red Force Custom Spec ครับผม สวยหล่อขึ้นเป็นกล่อง ใครที่สนใจเนาะล้อ Force สั่งตัดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นค่ายชั้นนำหรือจะเป็น Force Custom ทั่วไปนะฮะ Racespec ก็จัดให้ได้ทุก step ทุกฟังก์ชัน ถ้าอยากได้งานคุณภาพนะฮะ Racespec พร้อมรังสรรค์ผลงานให้ Ferrari Purosangue นะฮะมูลค่า ห้าสิบ ล้านคันนี้ก็ยังไว้วางใจได้ Racespec เราให้เราดูแลเรื่องล้อ Force สั่งตัดนะครับสำหรับล้อตัวนี้นะครับก็พี่ดิมสั่งตัดสเปคเนี่ยดู offset ของเขาเนี่ย fitment เนี่ยดันออกมาแต่ว่าไม่ยื่นนะครับลงตัวมากๆเลย มาดูล้อหลังครับผมนะฮะนี่เพราะฉะนั้นเรื่องล้อไว้ใจเราคันนี้บอกเลยนะครับเป็นรถที่พี่ดิมคงไม่มีปัญญาซื้อเหมือนกัน แล้วก็ภูมิใจมากๆที่ได้ลองขับเป็นบุญตูดมากๆ เพราะว่ามีแค่ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบ คันเนาะในไทย แล้วก็ยอดจองยอดส่งมอบทั้งหมดเนี่ยไม่น่าจะเกิน สี่สิบ คันในไทย และยอดจองเต็มหมดแล้ว ตอนนี้ไม่สามารถจองได้แล้วนะมีตังก็ซื้อไม่ได้ครับรถรุ่นนี้ครับต้องถูกเชิญซื้อด้วยโอ้โหต้องซื้อ Ferrari กี่คันกว่าจะซื้อคันนี้ได้ครับแสดงว่าคนที่เขาเป็นเจ้าของ Ferrari Purosangue เนี่ยต้องมี Ferrari ที่บ้านเนี่ยไม่ต่ำกว่า สาม คัน เจ้าของคันนี้ก็มี Ferrari ไม่ต่ำกว่า สาม คันอีกเช่นเดียวกัน พูดแล้วก็ขนลุกอ่ะชมความหล่อของ Ferrari Purosangue คันนี้ แล้วก็ครับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเหมือนเดิมครับ คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ที่แต่งรถคิดถึง Racespec สวัสดีครับ
With just, with just, with just, with just one touch, I can feel my, My body, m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 y body giving in.